ของ
อ่าคืนนี้
จัน
เป็นฉาก คืนนี้นะ
ใช่ไหมเป็นฉากวันนี้นี่
จำไม่ได้เพราะว่าปิดกล้องมานานแล้ว
reunion เมื่อไหร่อะคะ
<laughs> เมื่อไหร่ก็ได้ ขอแค่พร้อม แต่พี่อะพร้อมเสมอ
เดือนหน้าน้องพร้อมพี่บิ๊ก เดือนหน้าน้องพร้อมพี่บิ๊ก
<laughs> เดือน เดือนหน้าปิดกล้องแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ น่าจะน่าจะปิดกล้องให้ถ้าเป็นไปได้น่าจะแบบให้ภายในเดือนนี้อะไรอย่างเงี้ย ทักทายแฟนๆก่อน สวัสดีค่ะน้องชิงชิงสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าตอนนี้ พาน้องถุงแป้งนะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าน้องถุงก็ได้ฮะ
เฮ้ยเรียกน้องแป้งดีกว่า
ก็มาคุยในไลฟ์กับเรา
เรียกน้องแป้งดีกว่าเชื่อนี่ พี่บิ๊กอย่าเรียกน้องถุงมันมันแบบเดี๋ยวมันดูเป็นถุงพลาสติกอะ
มันไม่ใช่ถุงพลาสติกมันถุงยางอนามัยอะดิ
เฮ้ยพี่บิ๊ก คุยอะไรเนี่ยรับไม่ได้ว่ะ
<laughs>
รับไม่ได้อ่ะ
สวัสดีครับพี่สวัสดี นี่ inter fan เยอะมากเลยนะตอนเนี้ย ทักทายเป็นภาษาอังกฤษหน่อยดิ
แฟนแฟน แฟนแฟนพี่บิ๊กนี่ไงฮัลโหล ชาว ชาว
แค่เนี้ย
ฮะ
เออ ก็บอกเชิญดูละครอะไรอย่างนี้หน่อยดี
พี่บิ๊กหนูพูดอังกฤษไม่คล่อง See you tonight ค่ะ See you in
Who is that? เอ่อ
See you in drama tonight ค่ะใช่ปะ
this is this is one this is one of of a lead actress of เจ้าสาวจำเลย she is ถุงแป้งนะครับ in เจ้าสาวจำเลย
ทำดีมากพี่
If you notice that she uh, she's always with เอ่อไอฟีฟ่าชื่ออะไรนะ จอมภพ
ป้าจอมพก
ถุงแป้ง is จอมภพ couple นะครับ
อย่า เพิ่ง spoil สิ
If you have watched เจ้าสาวจำเลย you see them อะไรนะ
อย่าเพิ่ง spoil สิ
ไม่เขาถาม เขาถามว่า you อ่ะเป็นใคร
อ๋อ เก่งมากพี่บิ๊กเก่งมาก
<laughs> Where is Hannah ก็ดึงฮาน่ามาฮาน่าอยู่ไหนเนี่ย
เร็วดึงพี่หน้ามาเร็ว
ดึงแล้ว
หนูจะมุมแล้ว
นี่เข้ามาเข้ามาดูไลฟ์แต่ว่าไม่ยอมเปิดกล้อง คืออะไรครับ
พี่หน้าเข้ามายัง เข้ามาดูเหรอ
ฮาน่าดูไลฟ์แต่ว่าไม่ accept เข้ามา
ทำไมล่ะพี่หน้า
ไม่ได้แต่งหน้าใช่ไหม <laughs> แม่ แม่บอกว่าไม่ได้แต่งหน้าหรือเปล่า ไม่เป็นไรเรามีฟิล
อ่ะ นี่ไงน้องแป้งก็ใช้ฟิลเตอร์
Hi Big and ชิงชิงน่ารัก
พี่บิ๊กทำไมของหนูคอมเมนต์
นะ อะไรนะ
ของหนูคอมเมนต์ไม่ขึ้นอ่ะ
อ้าวจริงเหรอ เนี่ยคอมเมนต์ขึ้นเต็มไปหมดเลย แล้วก็ inter fan เยอะมาก
Hi
ว่ามาไลฟ์สดกับป้าป้าลูกนะ
ชิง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  say hi to inter fans that need to wait to upload to Bugaboo app. Be safe and waiting for your episode nine.
เล่นเสื้อหรือยัง
โอ้
หิวข้าวอ่ะพี่บิ๊ก
ไปงานอะไรมาไปอีเวนต์หรือว่าไปเที่ยวกันแน่
ไปงานไปงาน ไปงานของลากูน่าภูเก็ต แล้วก็
อืม
มันก็เหมือนแบบไปพักผ่อนด้วยแหละจริงๆอ่ะ เพราะว่าที่พักแบบที่พักสวยมาก แล้วก็มีกิจกรรมมีแบบมีให้นวดมีอะไรอย่างเงี้ยมีคอนเสิร์ตของลาบานูน
โอ้ยดีว่ะ
อืม ไปสามวัน
เฮ้ย ละครจะมาแล้ว
โอเค
ละครจะมาแล้วครับทุกคนครับ
ได้
เดี๋ยวไปเจอกันใน
เดี๋ยวหนูจะรีบกลับไปดูละคร
ไลฟ์ ของช่องเจ็ดนะครับ โอเค everyone เอ่อเจ้าสาวจำเลย is coming soon so see you at Channel seven H D Facebook Fanpage Live. That's all for now and say goodbye. บ๊ายบายแล้วเจอกันในไลฟ์นะครับทุกคน
บายบายค่ะ